เป็นหยังกินในมือนะกินไหม ข้าวจีลาว ย่าเป็นจีข้าวจีลาวให้
เออเต้า
ปัน ห้องท้องซะก่อน แซ่บบ่ แซ่บบ่ข้าวจีแซ่บบ่ แซ่บบ่กินข้าวจีลาวนี่มาปลูกกินน้ำแม่มา อืม แซ่บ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 เอ้า ว้าไปไงฮะ เบิดปันนี้ก็ถือว่า บ่ห่วงแล้วมื้อนี้เนาะ นางโตคนงามมันกันหนาวหลายมื้อนี้นะ ใส่เสื้อกันหนาว กันหนาๆเลย <laughs> ไว้เว้าต่อ <laughs> มีคนบ่ได้อาบน้ำอย่าว่าดังหลาย <laughs> ฮะ อืม เอากินมันระบาดในปาก
นี่ คือ
อืม
ของสิบเลย สิบพัน
โอ้ ไปข้างใน โอ้น <laughs> อากาศสีหนาวๆ อย่าฟ้าไปไกลเลยเด้อ อย่าฟ้าไปไกลเลยเด้อ
เต้เต้เต้จับน้องเต้
<laughs> บ่กันอยู่หั่นน่ะเบิ่งเอาบ่เป็นหยังดอก อย่าฟ้าไปไกลอืม
เวียดนวานอยู่
เขาบอกให้
เออเออแล้วก็ย่อขึ้น เออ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 นั่นล่ะ ไปบัดนี้นะ
เฮ้ยมันพี่เฮ้ย
นี่จะน่าจึงค่อยไปเล่นบอลน้ำพุอ่าไปฮับเครื่องอยู่นี่แหละลูก เออฮับแม่ <laughs> รอถ่ารอถ่า ยังบ่ทันมาฮอดเทื่อ อืมน้องตู่เพิ่นก็ โอ้ยหนาวเนาะตู่เนาะ มา <laughs> ถึงหน่อย เป็นอะไรเกือบหลุดแต่ตีน ตกน้ำเด้อ <laughs> ย่างเรียบตกน้ำ เปียกเด้อ ตกน้ำแต่เช้าเด้อ
เออไปกูได้อ่ะ
ได้เหยียบได้เหยียบได้ บ่มีน้ำดอกเหยียบได้เลย <laughs> บ่กล้าลง อืม
มือขาแล้ว
ขาวอะไร <laughs> มีหยังเด้เด้มีหยังเด้เด้ ว้ามี ขนมแน่ เออมีเครื่องสองถุง ในถุงมีหยังเด้แหล้ว <laughs> เออถือว่ามาฮอดแล้วเด้อเครื่องกระเด็นนะ <laughs> ผ่าน
จือนะว่าอยู่
เออเตรียมมาตั้งแต่พุ่นตื่นแต่เด็กเด็กน้อยกันเลยนะ <laughs> ตื่นแต่ห้าโมง
ถ้าตื่นหามือ ปั๊บปั๊บ
ฮะ
เอา
จับ เอ่อ จับ เออนบเอาลูก ขอบใจเด้อ
ใส่ใจผมเป็น
<laughs> เลยขอบใจละลายนะ
อันนี้อันนี้เงินเงินแม่เงินแม่ฝาก
อ๋อ
ห้าร้อย
เอ่อขอบใจ ใครจะสูบ <laughs> เอาฝากของไปเพิ่น ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอาเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ
บาย
อ่าโชคดีโชคดีลูกละ
บ่
<laughs>
ไปเด้อ
อ่า กลับคืนแล้วเพิ่นมาต่อบัตร ต่อบัตรแล้วแล้วก็กลับคืน ด้วยรถเมล์หมายเลขสี่ศูนย์สอง อ้าวบัดนี้ก็ได้กลับแล้วบัดนี้นะ <laughs> ได้ของแล้วได้ของแล้ว เออเอาไปซื้อกุ้ง
โอ้ บ่แล้ว
อืม
อ่ะฮะสิเอาไว้กับหยัง
นะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็น้องตู่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อ นะขอฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครอบครัวสาวตู่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ